สวัสดีค่ะ ครูเจ ลภัสนันท์มาแล้วค่ะ เข้าห้องเรียนค่ะ วันนี้หัวข้อ 5 ขั้นตอน ใช้กฎแรงดึงดูด ให้ถูกล็อตเตอรี่นะคะ เห็นทุกคนชอบไง ครูเคยทำคลิปใน YouTube เรื่องลอตเตอรี่ ยอดขึ้นไป 2,000 กว่า ทุกคนชอบใช่ไหม ใน YouTube เนี่ยเรื่องลอตเตอรี่ยอดพุ่งขึ้นไป 2,000 กว่าวิว ครูรู้ทุกคนชอบนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อน ครูเคยถูกนะคะ 3 งวดติดเลย หลักหมื่นนะคะ แล้วก็ ปกติครูก็เรียนตาม YouTube ตามหน้าเพจที่เขาสอนเรื่องจิต เรื่องกฎแรงดึงดูดอะไรเงี้ย แล้วครูก็คิดว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ครูก็จะเอาเงินมาลงเรียน สุดท้าย <laughs> ครูได้จริงทุกคน ครูก็เลยไปลงเรียน พวกโปรแกรมจิตอะไรเงี้ย ตามที่ครูชอบนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าเวลาที่เราสัญญากับตัวเองแล้วอ่ะ เราต้องทำนะคะ ไม่งั้น คุณจะไม่ได้อะไรในชีวิตอีกเลย อย่างเช่นเวลาที่ เดี๋ยวเล่ารอเพื่อนๆไปก่อนเนาะ ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยแชร์ไปเรียกเพื่อนด้วยนะคะ เวลาที่เราสัญญากับตัวเองว่า เดี๋ยว พอฉันได้เงินสิ่งนี้มาแล้ว สมมุติว่าถ้าได้เงินมาฉันจะไปซื้อกำไล ให้ตัวเอง สรุปว่า เวลาที่คุณ ได้กำไรมาและได้เงินมาแล้วคุณไม่ไปซื้อนะคะ จิตมันจำเลยนะคะว่าคุณอะผิดสัญญา เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณ ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไร สักอย่างเนี่ย คุณไม่ได้ผลลัพธ์แน่นอน เพราะแม้แต่กับตัวเองคุณยังไม่ซื่อสัตย์เลย ถูกไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะให้คุณเหรอ แล้วจะบอกอย่างหนึ่งเวลาที่ ไปบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ เราเป็นการร้องขอใช่ไหม พลังงานเราไม่โอเคอะ เราต้องรู้สึกว่า เราได้แล้ว ยังไงเขาก็ให้เราบนอะไรเราซื้อของถวายเลยค่ะ เขาบอกขอบคุณนะคะที่อวยพรสิ่งนี้ฉันได้รับสิ่งนี้แล้วก็ว่ากันไป คุณไม่ต้องบนคุณแก้บนไปเลยคุณถวายไปเลยคุณอยากถวายอะไร ถูกไหม เหมือนเราได้รับแล้วจิตเราได้รับเรียบร้อยแล้วคุณถวายเขาเลยถวายท่านเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ คุณได้แน่นอนคุณต้องมั่นใจแบบนั้นไม่ใช่ว่าขอ ลูกถูกหวยเท่านั้นเท่านี้แล้วลูกจะมาแก้บนไม่ต้องค่ะ อยากถวายอะไรถวายเลยค่ะ ได้อยู่แล้ว เราต้องเชื่อมั่นว่าได้อยู่แล้ว โอเคไหม เข้ามาแล้วช่วยแชร์ด้วยนะคะ ช่วยแชร์ด้วย วันนี้แพงมากแล้วรู้ว่าทุกคนชอบด้วย ปกติจะไม่ค่อยมีใครเข้ามาเร็วขนาดนี้ ใช่ไหม ครูเห็นยอดวิวใน YouTube แล้วรู้เลย <laughs> เรื่องลอตเตอรี่นี่สำคัญกับทุกคนมาก เอาข้อแรกไปก่อน เดี๋ยวคนที่เข้ามาแล้วรอนานนะคะ ใครเข้าเรียนที่หลังก็ไปย้อนฟังเอาเนาะ เสียเวลาเพื่อนๆที่เขาเข้ามาก่อนนะคะ ตบมือ <laughs> ลูกชายช่วยตบมือ
ยินดีต้อนรับทุกคน
โอเค ข้อแรกนะคะ เราต้องตัดเรื่องราวลบๆในชีวิตไปให้หมด คำพูดลบๆ สิ่งลบๆ ทุกอย่าง ตัดออกไปจากชีวิตให้หมด ไม่ต้องพูดถึงคนอื่น ในด้านไม่ดีนะคะ ถ้าจะพูดถึงก็พูดแต่สิ่งที่ดีๆ ไม่ดูเรื่องราวลบๆ ข่าวตอนเช้าเนี่ย ทุกคนเช้ามาที่ทำงานจะเปิดข่าวแล้วใช่ไหม เรื่องราวลบๆไม่ต้องดู ไม่ต้องเก็บเข้ามาใส่ เมมโมรี่ ไม่ต้องมาใส่ใจของเรา มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเราเลย การเมืองไม่ต้องสนใจ ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาไป เรามีหน้าที่ของเราทำหน้าที่ของเรา เขามีหน้าที่ของเขา ให้เขาทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ ใครจะเป็นยังไงก็ช่าง เศรษฐกิจยังไงก็ช่าง ไม่รู้ เศรษฐกิจเราดีก็พอ เราต้องมี mindset ว่าเศรษฐกิจเราดี โอเค โอเคไหม ไม่ต้องรับเรื่องราวลบๆ เรารับแต่สิ่งดีๆ ที่เรามีความสุข แม้แต่ถ้าเจอคนอื่นที่พูดไม่ดี เราก็เปลี่ยนด้านให้มันเป็นมุมดีๆ ว่าเขามันเป็นปัญหาของเขา มันไม่ใช่ปัญหาของเรา ปล่อยเขาไปเราชีวิตดีมีความสุขนะคะ อย่าเอาจิตไปจับอะไรกับเรื่องพวกนั้น เราต้องเปลี่ยนความคิดเราให้ได้ ถ้าเราเผลอไปคิดลบๆ เราก็ดึงกลับมาให้ไว ดึงตัวเองกลับมาให้ไว ให้รู้เท่าทันนะคะ ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรนะคะ ทุกอย่างมันว่างเปล่า เครียดก็หาอะไรทำที่มันผ่อนคลายที่เราชอบนะคะ บางคนที่เรียนคลิปสั้นไปแล้วบ้าง โปรแกรมจิตครูบอกว่าไง เอาเงินมานับค่ะ นับเงินค่ะ เวลาเครียดนับเงินค่ะ ฉันมีอาชีพนับเงินค่ะ มีความสุขไหม นับเงิน มีความสุข ใครก็ชอบใช่ไหมคะ
มีเงินเยอะๆรวยๆ
ใช่ ต้องมีเงินเยอะๆเนาะ เราต้องมีความสุขก่อนนะคะเราถึงจะมีเงิน เพราะความสุขจะสร้างทุกสิ่งให้เราได้เสมอ นะคะ ข้อ2ทำไง เฉลิมฉลองยินดีค่ะ เฉลิมฉลองยินดี แม้ว่า ถ้าเราเคยได้ถูกลอตเตอรี่มาบ้างแล้ว เราก็เฉลิมฉลองเหมือนเราไม่ต้องสนใจว่าเราได้เท่าไหร่ อันนั้นนะคุณมีโชคแล้วคุณเฉลิมฉลองยินดี ให้ได้มากที่สุด มันจะดึงดูดเข้ามาเรื่อยๆถ้าคุณเคยจิตคุณเคยถูกแล้วคุณก็มีโอกาสถูกอีก เพราะคุณเคยรับรู้ความรู้สึกนั้นมาแล้ว คุณจะรู้สึกได้ว่าเวลาเราถูกหวยเรารู้สึกยังไงเฉลิมฉลองปิติสุข เก็บจำ memory อารมณ์นั้นไว้ไม่ว่าจะได้กี่บาท memory มันไว้เรามีความสุขยังไง เคยถูกไหม ใครเคยถูกพิมพ์1ลงมา มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่าตอนเราถูกลอตเตอรี่อ่ะเรามีความรู้สึกไงตื่นเต้นยังไง ช่วยแชร์เพื่อนๆหน่อยแบ่งปันนะคะ
แม่ผมเคยถูก60 ล้าน
<laughs> ใครไม่เคยถูกก็ช่วยแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนดูเราจะได้มีอานิสงส์แล้วก็งวดนี้จะได้ถูกลอตเตอรี่กับเขาสักที นะคะ แชร์ไป แชร์เดี๋ยวนี้ มันแพงมากนะที่ให้อยู่เนี่ย <laughs>
แม่
แล้วทำไมรู้ไหม งวดเนี้ยวันที่16กันยา หวยออกวันเสาร์ แล้วมันเป็นวันหยุดของคนส่วนใหญ่คุณมีโอกาสถูกมาก เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าคุณอารมณ์ดี
ใช่มันเป็น
ไม่ต้องทำงาน
วันหยุด <laughs> ลูกชายครูพูดถูก มันเป็นวันหยุดแล้วคุณไม่ต้องทำงานคุณจะโล่งโปร่งสบายคุณจะมี mindset ที่แบบว่าโอ้โหวันนี้ฉันอารมณ์ดีเบิกบานคุณสามารถทำขึ้นความถี่ให้สูงได้ทั้งวัน ไม่ต้องทำงานเพราะว่างวดที่ผ่านมาครูไม่ถูกเพราะอะไรครูมีสอนค่ะ <laughs> มันเป็นวันธรรมดาที่ครูยุ่งอยู่ครูต้องไปสอนนักเรียนไง ไม่ได้มี mindset ว่าจะต้องถูกหวยอะไรเงี้ยเราไม่ได้โฟกัสอยู่กับแบบว่า ตรงนั้นแต่งวดเนี้ย หวยมันออกวันเสาร์ค่ะ ทุกคนมีโอกาสถูกสูง เพราะจิตเรา หลั่นล้าอยู่แล้ววันเสาร์วันหยุดเนาะ แล้วครูก็คิดว่าใครที่ได้ดูคลิปเนี้ย ก็จะถูกหวยไปด้วยกัน โอเคนะโอเคไหมคะช่วยแชร์ด้วยถ้าคุณยิ่งมีใจที่เป็นผู้ให้เนี่ย
ขอให้ถูก
ครูมั่นใจว่าคุณอ่ะก็ต้องถูกเหมือนกับครู
10 ล้าน
ครูเคยถูกหลักหมื่นมาแล้ว งวดนี้อาจจะหลักแสนก็ได้เราพลังงานดีขนาดเนี้ย สอนให้ฟรีขนาดเนี้ย เพราะว่าถ้าถึงไม่มีคนมาซื้อคอร์สเราอะเราสอนฟรีอย่างเงี้ยจักรวาลเขาส่งเงินมาให้เราทางอื่นอยู่แล้วยังไงเราก็ได้เพราะเราเป็นคนให้ยังไงเราต้องได้รับอยู่แล้ว นะคะคุณต้องมี mindset แบบนี้ถ้าคุณให้อะไรออกไปคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับมาเช่นกัน โอเคไหม2ข้อแล้วนะใครมาไม่ทันอ่ะ ข้อแรกหยุดพูดลบๆคิดลบๆดูอะไรที่มันลบๆซีรีส์เศร้า พระเอกตายตอนจบ อะไรเงี้ยไม่ต้องดู ซึ้งน้ำตาไหลไม่ต้อง เพลงเศร้าอกหักก็ไม่ต้องค่ะ ข้อ2เฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองเหมือนถูกแล้ว ไม่ว่าจะกี่บาท จำความรู้สึกตอนเคยถูกลอตเตอรี่ได้ไหมหรือใครไม่เคยถูกเลย ใครไม่เคยถูกเลยลองทำตามนะคะ5ข้อไปแล้ว2ข้อใครมาไม่ทันไปย้อนดู ข้อ3จินตนาการว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่วันละ3ครั้ง เวลาไหนก็ได้3ครั้งพอไม่ต้องเยอะ สั้นๆ คำพูดคืออะไร คุณบอกไปเลยคุณซื้อลอตเตอรี่กี่ใบอ่ะ ต้องคิดให้มันสอดคล้องด้วยเห็นภาพ ถ้าคุณบอกว่า คุณ จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 30 ล้านบาท คุณต้องซื้อลอตเตอรี่ให้มันสอดคล้อง กับที่คุณจะได้เงินด้วยนะไม่งั้นจิตคุณไม่เชื่อนะคะ สมมุติคุณซื้อ1ใบคุณจะเอารางวัลที่1เลยอ่ะคุณก็บอกว่า ฉัน ถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่1 6 ล้านบาทฉันได้รับเรียบร้อยแล้ว คุณต้องรู้สึกให้ได้ว่า คุณได้รับมันเรียบร้อยแล้วเห็นภาพเลยว่า คุณซื้อกับใคร คุณซื้อกับใครคุณไปขึ้นเงินที่กองสลากคุณไปกับใคร พนักงานพูดกับคุณว่าอะไรยินดีด้วยนะคะ คุณรับเงินมาทางไหนเข้าบัญชีหรือไปยังไง หรือรับเงินสด6 ล้านบาทอะไรเงี้ย จินตนาการ มีจินตนาการไหม จินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะคะ ถ้าคุณไม่มีจินตนาการทุกวันนี้ก็ไม่มีตู้โต๊ะเตียงเก้าอี้อะไรไม่มี นอนบนพื้นดิน พื้นทราย ถ้าไม่มีคนที่จินตนาการสิ่งที่มันไม่เคยเกิดมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เพราะฉะนั้นคุณต้องมีจินตนาการก่อนที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ จริงครับ <laughs> โอเคไหม self-talk กับตัวเองบ่อยๆฉันถ้าจะเอารางวัลที่หนึ่งถ้าจิตไม่เชื่อก็ลดลงมาหน่อยลดลงมาหน่อยจะเอา3ตัวก็ได้ ฉันถูกลอตเตอรี่3ตัวท้าย2ใบ 8,000 บาทอย่างนี้ก็ได้ ถ้าแบบว่าคุณเพิ่งระดับ <laughs> เริ่มต้น จิตไม่เชื่ออะฉันถูกลอตเตอรี่3ตัวท้าย เท่าไหร่2ใบ
6 ล้านบาท
8,000 บาท 8,000 บาทอ่ะเสร็จแล้วยังไง คุณ ไปขึ้นเงินกับใครอ่ะคุณไปที่ตลาดไปขึ้นเงินกับแม่ค้า ได้รับเงินมาเขาหักคุณกี่เปอร์เซ็นต์ จิตคุณต้องละเอียดนะคะ <laughs> ละเอียดจริงๆนะคะคุณถึงจะได้
ละเอียดอ่อน
ใช่ละเอียดอ่อนมาก แล้ว ข้อสี่แล้วนะ วนกลับไปที่ตอนซื้อ ที่ครูเคยบอกว่า
ถ้าเกิดแม่ค้าไม่ยิ้มให้ไม่ต้องซื้อ
ถูกถ้าแม่ค้า หน้าตาไม่ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ต้องซื้อเขาพลังงานไม่ดีซื้อกับคนที่เขาพลังงานดีๆนะคะแล้วก็ตอนซื้อให้เรารู้สึกเหมือนเราเล่นเกมอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องซื้อเยอะซื้อที่ตัวเองไม่เดือดร้อนไม่กดดัน1ใบ2ใบก็ได้แล้วแต่คุณ โอเคไหม แล้วก็อย่าไปซื้อ ใต้ดินเนาะ <laughs> ใช่ไหมใต้ดินเพราะว่าอะไร คุณเอาเงินคุณภาพของคุณอะ ไปให้คนที่เขาไม่ดีอะ มันขยายผลในความไม่ดีถูกไหมคะ มันไม่โอเคไง ให้เราซื้อลอตเตอรี่ เรายังมีจิตที่ว่า เงินนั้นน่ะเราไปช่วยพัฒนาประเทศใช่ไหมคะถึงจิตเราจะยังดึงไม่ได้เราไม่ถูกเงินนั้นมันไปช่วยสร้างถนนหนทางสร้างสะพานอะไรไปช่วยพัฒนาประเทศนะคะ มีแต่ได้กับได้ถูกไหม แต่ถ้าคุณทำตามที่ครูบอกเนี่ย ครูเชื่อว่าทุกคนถูกนะ ถ้าทุกคนช่วยแชร์เนี่ย <laughs> ช่วยแชร์แพงนะเนี่ย <laughs> แล้วก็ถูกจริงๆด้วยนะ เพราะครูถูก
ไม่ใช่คอร์สแพงหรอกความรู้แพง
ใช่ แต่ที่สำคัญน่ะ ยังไงคุณก็ต้องรู้สึกให้ได้ ว่า คุณได้รับแล้ว เข้าใจไหมจิตคุณต้องเชื่อเลยอะ
เชื่อสิ
ถ้าวันนี้คุณยังไม่เคยถูกเลยคุณโปรแกรมจิตไป2ตัวก่อนก็ได้2ตัวท้าย2ใบค่ะ ฉันถูกลอตเตอรี่2ตัวท้าย2ใบ ฉันได้รับเรียบร้อยแล้ว 4,000 บาท โปรแกรมจิตไป self talk กับตัวเอง ฉัน ได้รับ เงิน 4,000 บาทเรียบร้อยแล้วจากการถูกลอตเตอรี่2ใบขอบคุณขอบคุณขอบคุณโอเคไหม พูดยังไงไหนใครอยากถูกกี่บาท ลองพิมพ์มาสิคะ เอาที่ตัวเองเชื่อจิตตัวเองนะว่า งวดนี้ฉันจะถูกลอตเตอรี่กี่ใบกี่บาทไหนลองพิมพ์มาให้ครูหน่อย
60
อยากรู้เหมือนกันว่าคุณ มีจิตที่ ขนาดไหน
แต่แม่ผมเคย
แต่ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะซื้อแค่แบบว่าสนุกสนุกเหมือนเล่นเกม ถ้าคุณซื้อด้วยความกดดันว่าต้องถูกต้องถูกงั้นอ่ะไม่ได้ใช่เราต้อง
ไม่ได้
เล่นด้วยความสนุกผ่อนคลาย อยากถูกรางวัลใหญ่ถูกแน่นอนค่ะคนนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกลอตเตอรี่บ่อยมากแชร์เพื่อนๆหน่อยค่ะว่าทำยังไง เราต้องเป็นคนที่มีพื้นฐานของความสุขอยู่แล้วเนาะคนที่ถูกหวยบ่อยๆ
ไม่
ครับ
แม่ผมเคยถูกหวย20 บาท
โอ้โห แชร์เพื่อนๆหน่อยงวดนี้หนูจะถูกหวย100จัดไปค่ะถูกแน่นอนจ้ะวันนี้งวดนี้หวยออกวันหยุด ทุกคนจะหลั่นล้าแล้วทุกคนจะถูกหวย
ทุกคนต้องมีความสุขก่อน
แล้ว อะไรรู้ไหมตอนที่หวยออกอ่ะไม่ต้องไปนั่งดูเขาหมุนนะ ไม่ <laughs> ต้องไปนั่งจดจ่อออกอะไรออกอะไรอะไรอย่างเงี้ย ให้มันผ่านไปหลั่นล้าไป
แล้วก็ค่อยตรวจทีหลัง
ใช่เดี๋ยวก็มีส่งคนส่งมาให้เราดูเองอ่ะแล้วเราก็จะตกใจอุ้ยฉันถูกหวย อย่างเงี้ย เข้าใจไหมไม่ต้องไปจดจดจ้องจ้องว่ามันจะออกอะไร เพราะในเมื่อครูบอกว่า ให้เรารู้สึกว่าเราถูกแล้วได้รับแล้วไม่ต้องไปจดจ้อง เพราะฉันเชื่อว่าฉันถูก โอเคไหม และเราจะถูกหวยแบบไม่รู้ตัวเลย มีความสุข ใครเคยถูกเยอะสุดเท่าไหร่ไหนลองพิมพ์มาเล่าหน่อย เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆที่ไม่เคยถูกหวยหน่อยค่ะ
ถ้าเกิด60 ล้านนี่ตกใจ
เผื่องวดนี้ใครจะได้เงินล้าน
ให้เงินล้านทุกคน
ใช่ ใครทำจิตให้เชื่อไม่ได้ เห็นภาพไม่ได้ มาลงคอร์สครูนะคะ <laughs> ครูมีคอร์สนะ โปรแกรมจิตปลดล็อกเงิน ถ้าคุณอยากถูกหวยบ่อยๆเหมือนครูนะคะ แต่นี้มันก็ ครูบอกแล้วว่ามันไม่ได้แบบ ยั่งยืนเงินมันไม่ได้เสถียรเพราะถ้าวันไหนที่เรางานยุ่งอารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ยถ้าหวยออกวันทำงานนะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยถูกหรอก <laughs> เพราะเรามัวแต่ยุ่งหัวหมุนอยู่
ใช่เราไม่มีความสุข
ใช่เราไม่มีความสุข <laughs> ถูกเลยเราไม่มีความสุขเราจะไม่ถูกหวย เพราะฉะนั้นงวดนี้ทุกคนมีโอกาสมากหวยออกวันเสาร์ คอร์สโปรแกรมจิตของครูนะคะ 1,599 บาท ถ้าครูเริ่มสอนเมื่อไหร่ อ๋อไม่ใช่สิคอร์สเนี้ย30 กันยาขึ้นเป็น 1,999 นะคะ ใครสัญญาในจิตไว้อะว่า ถ้าถูกหวยถ้าทำตามครูแล้วถูกหวยจะมาโรงเรียนอะต้องทำตามนั้นนะคะไม่งั้นคุณจะไม่ถูกอีกแล้ว เหมือนเวลาที่เราซื้อของแล้วเราได้เงินมาแล้วเราสัญญากับตัวเองว่าเราจะซื้ออะไรให้กับตัวเองแล้วเราไม่ซื้อจิตมันจำเลยนะ คุณจะไม่ได้รับอะไรในชีวิตอีกแล้วหรือได้มาก็ได้มาอย่างยากมาก โอเคไหม
เพราะว่าเราไม่ทำตามจิตครั้งเดียวจิตก็จะไม่เชื่อเราเลย
ใช่ ใช่จิตมันจะไม่เชื่อเรา ขอดูหน่อยค่ะใครถูกหวยเยอะที่สุดที่มาเรียนเนี่ยอยากเห็นยอด
ขอดูด้วย แต่ไม่ออก
เดี๋ยว
ขอดูหน่อยนะ
นักเรียน เคยถูกหวยเยอะสุดเท่าไหร่ ของครูแค่หลักหมื่นนะคะ <laughs> ของครูแค่หลักหมื่น ของนักเรียนมีใครแบบ ให้มากกว่านี้ไหมอยากรู้เหมือนกัน
15,000
เดี๋ยวงวดเนี้ย อาจจะได้เป็นหลักแสนก็เป็นได้ อยากรู้เหมือนกัน ใครจะโชคดีเรียนวันนี้ไป5ข้อ ใครโชคดีในวันเสาร์นี้ก็มาคอมเมนต์ให้เพื่อนๆร่วมกันดีใจด้วยนะคะ เวลาที่ใครถูกหวยอ่ะ เราต้องดีใจเหมือนเราถูกเองยินดีกับเขา โอเคไหม ยินดีเหมือนเราถูกเอง
แล้วเราจะได้
วันหนึ่งเราใช่วันหนึ่งเราจะได้แบบนั้น
และเราจะซึมซับ และเราหลังจากนั้นเราจะได้
เราต้องรู้สึกให้ได้ ข้อสุดท้าย ต้องวางแผนด้วยนะ วางแผนการใช้เงินด้วย สมมุติได้รางวัลที่1มา1ใบ6ล้านบาท วางแผนเลย 10% เอาไปทำบุญ 10% ให้พ่อแม่ ที่เหลือซื้ออะไรให้ตัวเอง ไปเที่ยวเล่น
อย่าไปใช้ฟุ่มเฟือย
วางแผนอย่างละเอียด
อย่าไปใช้ฟุ่มเฟือย
เห็นภาพชัดเจน
ใช้แบบไม่คิด
เราต้องรู้ไง เพราะบอกตั้งแต่ตอนแรกว่าเราต้องรู้สึกให้ได้ว่าเราได้รับแล้ว เราถูกหวยแล้ว ข้อสุดท้ายเราเลยต้องวางแผนอย่างละเอียด ว่าเงินที่ได้มาแจกแจงเลย 6 ล้านบาท 10% ไปไหน 10% ไปไหน โอเคไหมคะ ถ้าไม่งั้นจิตเราไม่รู้ เอ้า ได้มาแล้วไงอ่ะ เอาไปทำอะไร ไม่มี ไม่ต้องเอา ยังไม่รู้เลยจะเอาไปทำอะไรอะไรเงี้ย เราต้องเห็นภาพ โอเคไหม 5 ข้อนี้ ใครจำได้ทวนให้เพื่อนหน่อย ใส่มาในคอมเมนต์น่ะ
ว่าจิตเราไม่มีตา
จิตเราไม่มีตาใช่ค่ะ <laughs> ลูกครูฟังจนจำได้แล้ว <laughs> จิตไม่มีตาเขาจับเราที่ความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึก แต่ถ้าใครเนี่ย ที่ ใช้กฎแรงดึงดูด ก็เหมือนกันแหละ เรื่องลอตเตอรี่อ่ะ มันก็เหมือนติดติดดับดับเข้าบ้างไม่เข้าบ้างถูกไหม ถ้าอารมณ์ดีวันที่หวยออก มันก็
ถูก
โชคดี
โชคดี
แต่ว่าการโปรแกรมจิตเนี่ย เราต้องโปรแกรมจิตต่อเนื่องนะ อันเนี้ยเหลือไม่กี่วันแล้วลองไปทำดูนะคะ โปรแกรมจิต ฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1จำนวน6ล้านบาท ฉันได้รับเรียบร้อยแล้ว มันเหลือไม่กี่วันไง เราไม่ได้ทำต่อเนื่อง เราอาจจะแบบ มาได้ แต่อาจจะมาไม่เยอะ ถ้าคนจิตไม่เชื่อ ถ้าจิตยังไม่เชื่อให้โปรแกรมจิตน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ 2ตัว 3ตัวเลยเนี่ย ฉันได้รับ เงินรางวัลเท่าไหร่ ฉันถูกลอตเตอรี่ 3ใบ 3ตัวท้าย เป็นเงินเท่าไหร่ 12,000 บาท เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ เจ้ากี่บาทเนี่ยงวดเนี้ย ลูกศิษย์ เจ้ากี่บาท
แม่ทำไมแม่ไม่อธิบายเรื่อง ถูกหวย20 บาทด้วยแบบจิตเราไม่มีตาแล้วเรานับไปทีละพันเรื่อยๆเพราะจิตเราไม่มีตาเราได้แค่ใบเดียว
มีใครจะสอบถามอะไรไหมคะ สงสัยตรงไหนไหม สงสัยตรงไหนไหมคะ อยากรู้อะไรไหม
หรือว่าเขาสงสัยที่จิต
ใครอยากได้เงินแบบ ถาวร <laughs> ไม่ต้องรอโชค ครูมี คอร์สสอนสร้าง YouTube เพื่อสร้างเงินไหลอย่าง Passive Income
แต่คุณต้องมียอด Subscribe 1,000 ขึ้นไป
ใช่ ครูจะปั้นให้ทุกคนเป็นเหมือนครู มาลงเลย ตอนนี้ 2,999 สำหรับคอร์สสร้าง YouTube เดี๋ยวพอเริ่มสอนแล้วครูจะปรับราคาขึ้นเป็น 3,999 บาทนะคะ รีบมาลงเรียนเลย
แม่อีกบาทเดียวมันก็ 4,000 แล้วนะ
ก็ใช่ไง
แพงเกินไปเปล่า
ไม่แพงค่ะ มันมีมูลค่าพอคุณเงินไหลเข้าแล้ว YouTube มันไหลตลอดทุกคน เราทำแค่ช่วงแรกๆสะสมวิดีโอไป ถ้าเราทำถึงเงินไหลเข้าตลอดค่ะ YouTube ค่ะ โอเคไหมคะ ใครสนใจทั้งสองคอร์ส ครูให้ราคาพิเศษ 4,000 บาทนะคะ ทักมาได้เลย
โหแม่ไม่ต้องพิเศษ 4,000 บาทหรอกอีกบาทเดียวมันก็จะพันมันก็จะ 4,000 แล้ว
ก็ 4,000 ไง
เขาก็ต้องจ่าย 4,000 กันหมดปะ
โอเค มีอะไรจะเล่าให้ครูฟังไหม ไม่มีคนใส่ยอดมาให้ดูเลยอะทำไมไม่บอกอะอยากรู้เนี่ย เคยถูกเท่าไหร่ หรือใครยังไม่เคยถูกเลย
ผมก็
อยากให้ลองไปทำดูนะคะ ลองดู แล้วใครถูกวันเสาร์มาคอมเมนต์บอกด้วย
แม่เป็นคนดู
ครูจะได้ดีใจด้วย แล้วก็ดีใจกับครูด้วย เพราะครูมั่นใจว่าครูจะถูกนะ วันเสาร์นี้นะคะ
แม่มีคนดูแค่คนเดียว
ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข ถูกลอตเตอรี่ในวันเสาร์ที่ 16 กันยายนนี้นะคะ โชคดีทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
เหลือแค่คนเดียว